ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีเจ้าของร้านคาเฟ่บอกว่าถูกชายปริศนาป่วน บุกปาขวดถึงหน้าร้านนะครับคืนเดียวเนี่ยก่อเหตุ3แห่งเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยครับ มีภาพกล้องวงจรปิดนะครับที่ร้านโฮมุคาเฟ่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกจับภาพชายปริศนาขับรถกระบะสีดำมาจอดจากนั้นเดินลงจากรถหยิบขวดแก้วหลังกระบะนะปาใส่เข้ามาภายในร้านในบ้านเนี่ยอย่างแรงกระจกประตูแตกเสียหายจากนั้นคนก่อเหตุก็ขับกระบะหนีเหตุเกิด 3 ทุ่มครึ่งของวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา คุณชนกกมลหันจันทร์เจ้าของร้านบอกว่าคืนเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนอะไรแตกดังมาจากหน้าร้านและมีเสียงคนกรีดร้องข้างนอกพอออกไปดูก็เหยียบเศษแก้วจนได้รับบาดเจ็บ พอตั้งสติได้ก็เห็นเข้าของเสียหายบางส่วนจึงเปิดดูกล้องวงจรปิดพบชายปริศนาดังกล่าวมาก่อเหตุจึงไปแจ้งความไว้ ต่อมาทราบว่าชายปริศนาดังกล่าวยังไปก่อเหตุขว้างปาขวดใส่ร้าน เป็นร้านสักนะฮะร้านรับสักอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับนอกจากนี้ยังไปปาขวดใส่ร้านอาหารอีกจุดหนึ่งด้วยนะฮะรวมเป็น3จุด ตำรวจก็ทราบเบาะแสก็เลยติดตามไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุที่บ้านพักซึ่งเขาบอกว่าอยู่ในการคุ้มคลั่งก่อนนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก และก็เชิญครอบครัวและญาติผู้ก่อเหตุมาไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเสียหาย ทราบภายหลังจากญาติผู้ก่อเหตุว่าคนที่ก่อเหตุนั้นมีอาการป่วยทางจิตนะฮะ แล้วก็มีอาการเครียดก็เลยหาที่ระบายอารมณ์ก็คือเอาขวดมาปาใส่ร้านชาวบ้านเขาแบบนี้เนี่ยนะครับ นี่นะฮะ